นะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมกาซาซาเกมเมอร์กันอีกแล้วนะฮะ สำหรับ part นี้เราก็จะมาเล่นเกมบอลนั่นเอง ใครเคยเล่น ใครเคยเล่นเม้นด้วย อือฮึ ฟรีคิกหรือเปล่าไม่รู้ เข้าอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ผิดหรือเปล่า เข้าผิดเออ สะดุดที่ฝุ่น คนขอมาก็จัดไป เราจะรอนะฮะ เฮ้ยแย่เลย มาเริ่ม เฮ้ยคนสองพลังอย่างเยอะ
Time to put this player on the spot with the penalty shootout to decide the outcome.
เราจะมาดูกัน เฮ้ยคนดูเขาฟังไม่รู้เรื่องใจเย็น เออเข้าดิ
Great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
ง่ายๆเลย มาถึงเราเป็นโกแล้ว ยังไงก็ยิงไม่เข้า เฮ้ย เออ
What a brilliant goal.
คูเดอะ ลูกไม่ดี นะ
Well, he doesn't look all that confident.
อิอย่าบอกนะว่าจะเข้า
Terrific penalty.
โอ้จริง ด้วย
No chance for the goalkeeper.
สองต่อหนึ่งละ เฮ้ย
He has hit the post.
ไม่ต้องเสียเลยไม่ต้องเสียแรง มาดูลูกโค้งกันเลย เออ
He miskicked it.
ปวดหัวแบบ มามา
And it's been saved.
โน่ เซฟ อืมอย่างไรก็ไม่เข้า อืม ถ้าลูกแบบโค้งๆไม่เข้าแล้วก็จอจอ จอจอ เอ้ย
Oh, the goalkeeper has saved it.
รับได้แบบแข็งทื่อเลยนะ
Pressure.
มาถึงเวลาใช้แล้ว
Goal!
เอ้ยลากไม่ติดว่า ยืนแข็งทื่อให้เขายิงอะ มันแบบไอ้แน่จริงก็ยิงไม่เข้าหรอกมาเลยยิงมาเลย
What a brilliant goal!
<laughs> ง่ายๆเลย นะ
He knows he has to score to keep them in the game.
มา อุ้ยชึบ
And he scores!
แรงไปไหนวะ ลูกจะเป็นลูกตัดสินนะ ใครยิงเข้า อุ้ยติด
And it's been saved!
ให้ผมพลาดแล้ว ถ้ามันยิงเข้าถือว่ามันชนะนะฮะ
The pressure now shifts to the goalkeeper. He needs to keep this one out to stay in the match. What a good way to score.
โอ้โห ลีเชียด
What a horrible way to lose.
อือหือ ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เราแค่มาเล่นให้ดูไง แต่มันไม่ใช่เป็นการรีวิว เล่นเพื่อความสนุก ต้องอัปเกรดประตูละ ดูดี player หนึ่ง โอ้โห เขา เขามีแบบตัวที่ไม่ใช่ player หนึ่ง
He's been entrusted with a huge responsibility of being the first taker.
งั้นแสดงว่าเขาโหดกว่าเราดิ นี่แต่เขาสองดาวแล้วก็สองดาวนะ ไม่ได้
An awful lot of pressure on his shoulders.
เฮ้ย โอ้โห ลูกแรกมาเปิดมาไม่เข้าเลย
Brilliant stop.
นี้เขาก็ต้องไม่เข้า เล่นบอลประจำก็โดนบังคับให้เป็นประตู เราต้องแบบเอาให้ได้หน่อย โอ้โห มา
Well, he doesn't look all that confident.
เฮ้ย
And he scores!
เอา สูงไป ขอโทษในเสียง เนี่ยเลยอย่างแบบ โอ้โห เจ้านี่น้อยล่อ ลูกเตะมหาปราย ดูซิจะเข้าไหม โอ้โห
Excellent save from the goalkeeper.
เฮ้ยไม่ ไม่ได้แล้ว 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 อุ้ยติดขา ไม่ได้เหลียบ เป็นไปไม่ได้ ลูกนี้เขาต้องไว้ได้แล้ว โอ้เลยอีกแล้ว ถ้าลูกที่สามเขาได้ อด สละสิทธิ์ได้เลยนะ ให้สละสิทธิ์ก่อนไหม เราจะได้ไม่แพ้ มามา มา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 
This is what you call pressure.
แต่ไม่ต้องการการช่วยเหลือหรือไม่ ให้เราแล้ว โอ้โห
Oh, brilliant stop.
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย ลูกนี้เขาได้เราแพ้ ห้ามแพ้ให้ท่านผู้ชมดูเป็นตาที่สอง ไม่นะอีกสอง ใจเย็นใจเย็น เล่นมาไม่กี่ตาเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
Moment for the goalkeeper. He has to save or they'll lose it.
โอ้ลิชีแพ้
Terrific penalty. No chance for the goalkeeper.
เฮ้ยเดี๋ยวขอสละสิทธิ์แบบ
That's it.
คือพลาดโดยร้องไห้แบบ เราเล่นได้ยังสิบห้านาที เพราะฉะนั้นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เฮ้ยเร็วๆดิ
The penalty shootout, a real test of nerves here.
เสียเวลา มาใครเป็นประตู
Not only for the goalkeepers, but for the takers as well, of course.
ตรูเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มึงมายิงเหรอ เฮ้ย เห็นแววๆแล้วชนเสา
Superb save by the keeper. It is, rather nervously, I must say.
มาสโล เจอสโลใส่ซะ เออ
And it's been saved!
ไงล่ะไอ้หนุ่ม
Well, doesn't look all that confident.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเลยอีก เฮ้ยครั้งนี้ไม่เลย เห็น
Great strike!
เอ๊ะ
He just gave the keeper absolutely no chance.
มาเลย
Goal!
แข็งทื่อเขายิงปุ๊บเราค่อยไปเซฟ อ่ะดู
It is, rather nervously, I must say.
เราแข็งทื่อไปสักพักพอเขายิงเราค่อยไป
And he scores!
บินไปเซฟ ดูทำมา สองสองแล้ว
Well, he doesn't look all that confident.
อย่าดื้ออย่าดื้อ
It's in! And the supporters are on their feet!
ได้ดูดูดูนั่นเฮ้ยเข้าดิ
What a brilliant goal!
รับมือง่ายมาก
This is what you call
แต่เวลาเป็นประตูนี่ก็ยากมาก
pressure. And he's buried it!
ดูอะดูทำเขาได้ทั้งหมดสี่ลูก
All the pressure is on the kick taker here.
ถ้าเราพลาด ลูกนี้ถือว่าแพ้
If he doesn't score, they'll lose the game.
อืม โดนแน่
What a good way to score!
ได้ไงวะอืมดูอะเขาพยายามขยับมานิดเดียวเออเอาดีลูกนี้คือลูกตัดสินนะฮะ
Great strike!
ดูมันยืน
Just gave the keeper absolutely no chance.
ครับป่ะนะ ตั้งท่า
This is the toughest moment, really. He's got to score, otherwise they're beaten. What a good way to score!
อ่ะเขาก็ยืนสู้แหลกกันดิแต่ของเรานี่ไม่แหลกของเรามันลากไม่ไปเฮ้ยเนี่ย
What a brilliant
ค่าเดิมเลย
Pressure is on the kick taker here. If he doesn't score, they'll lose the game.
ให้ลงได้
What a good way to score.
โอ้โอเค
And he's buried it.
I am the flag ติดหมอนอีกหมอนเฮ้ย
Now, this is real pressure.
ทำเต็มที่
There is no margin for error. Goal!
ได้แล้วได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วน่ะทำอย่างนี้มีเฮฮะ
And he scores!
มันยืนทื่อๆก่อนแล้วก็ให้พอเขายิงไปปุ๊บเออแล้วค่อยไปรับ
All the pressure is on the kick taker here. If he doesn't score, they'll lose the game.
เอา แพ้แล้วฮะ
Oh no, he missed it!
แพ้แล้ว
That's decided the game. One team was just better prepared mentally for the challenge.
โอเค part นี้แพ้ทั้ง part เลยนะสำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe and share กันด้วยนะฮะแล้วสำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย